ค่ะ สวัสดีนะคะ ชาว ราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ นกก็สับไพ่ไว้แล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาเปิดดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรนะคะ ในในช่วงวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด นะคะ กรกฎาคมนี้นะคะ เป็นการดูแบบโดยรวมเป็นการดูแบบทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้นะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถดูควบคู่กันได้นะ ทั้งลัคนาและราศีค่ะ วันนี้ก็เปลี่ยนมุมกล้องนะคะ มาดูกัน ขอดูพลังงาน ของชาว ราศีมังกร คุณเป็นอย่างไรบ้างพลังงานของคุณ ออกไพ่พิเศษขึ้นมานะคะ ใน ในสำรับนี้นะคะ ก็ เป็นไพ่ของความฝัน ช่วงนี้คุณฝันบ่อยๆหรือเปล่า หรือว่าฝันถึงคนที่คุณรักนะคะ หรือคุณมี ความฝันอะไรบางอย่าง ที่เกี่ยวกับคนรักของคุณก็ได้นะ หรือคุณรู้สึกว่า เออ ใครคนเนี้ยที่คุณคุยด้วยเนี่ย เป็นคนในฝันก็ได้นะคะ อืม สิบไม้ รู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ ทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้ เป็นฝ่ายพยายาม เป็นฝ่ายประคับประคองนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรอีกเหนื่อยนะเนี่ย เหนื่อยนะ คุณดูแลเขานะคะ คุณดูแลเขา คุณรู้สึกผูกพันนะ ดูแลเขาอย่างดีเลยทีเดียวนะ ดุจแม่ดูแลบุตรนะคะ ใส่ใจ นะคะ อ่อนโยนกับเขา รักเขานะคะ อาจจะช่วย support เขาด้วยนะคะ คนคนนี้ อืม เป็นอย่างไรอีกความสัมพันธ์นี้ ในบางท่านนี้คือชาวราศีมังกร บางท่านนี้มีบุตรแล้วนะคะ มีบุตรด้วยกันก็ได้ หรือไม่ก็คือคุณอาจจะ เป็นแม่ม่ายมีบุตรแล้วอะ่ะ อืม ก็ได้นะ โสดแบบมี มีบุตรแล้วอย่างเงี้ยก็ได้นะ นกมองว่าตัวคุณน่ะทำงานหนักในความสัมพันธ์ก็จริง คุณกำลังดูสถานการณ์อะไรบางอย่างอยู่นะคะ คุณอาจจะนิ่งดูสถานการณ์นะในช่วงนี้ดูความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม ถามว่าคุณมีความสุขไหมกับความสัมพันธ์นี้ มันก็ดีนะ มีความสุขนะ แต่มันก็มีความเหนื่อยอยู่ในนั้นเช่นกันนะคะ อืม คนคนนี้อาจจะทำตัวเหมือนกับเป็นเพื่อนกับคุณนะ แต่คุณดีกับเขามากๆเลยอ่ะ คนคนนี้ แต่เขาก็เหมือนแบบไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์ เขาอาจจะฟอร์มนะ แล้วก็แบบ วางคุณไว้ในตำแหน่งที่เป็นเพื่อนก็ได้นะคะ เออ ขอดูนะคะว่าแล้วเขาล่ะเป็นอย่างไรนะคะ อ่า The Lover นะ เขาเหรอคะ เขาเนี่ย นกมองว่า ตัวเขาอะนะ น่าจะยังมีช้อยมีตัวเลือกอยู่นะคะ เออ มีคนเข้าหาเยอะ เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ รูปร่างหน้าตาดีนะ เขายังเปิดโอกาสนะคะ ให้กับ ใครต่อใครเข้ามา เปิดโอกาสให้กับช้อยเข้ามาในความสัมพันธ์อยู่นะคะ เขาเป็น King of Cup นะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ คนคนนี้นะคะ เป็นคนโสดก็ได้นะ นกมองว่าตัวเขาเองอ่ะยัง ยังมีความแบบ อยากจะเลือกนะคะ ยังอยากจะเลือก ยังมีอารมณ์แบบคนเจ้าชู้ เป็นนักรักอย่างเงี้ย เนี่ย นะ ในบางท่านนะคะ คนคนนี้ คุณอาจจะไปเจอกับคนที่เขามีครอบครัวแล้วก็ได้นะ สิบถ้วยอ่ะ คุณอาจจะไปตกอยู่ในตำแหน่งที่เป็นช้อยหรือตัวเลือกของเขาก็ได้นะคะ เขาค่อนข้างแบบ เปิดใจอ่ะ เปิดใจให้กับใครต่อใครเลยอ่ะ คนคนนี้ต่อให้เขาจะมีครอบครัวหรือว่าโสดนะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะ เขาไม่ปิดนะคะ เขาไม่ปิดกั้นอะไรเลย เขา เขาค่อนข้างที่จะเปิดนะคะ เปิดใจให้กับ ใครต่อใครนะคะ ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยนะ อืม ขอดูนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมังกรคะ หนึ่งดาบนะคะ อืม ยังไม่อยากผูกมัดนะคะ คนคนนี้นะ ยังไม่อยากจะผูกมัดกับใครเลย กับเราด้วยนะ เนี่ย เอ่อ เขาเป็นคนที่ อืม เขาอาจจะมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันอาจจะมีอุปสรรคแล้วเขาเหมือนจะถอดใจเลยนะ อืม ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าคุณใช่ขนาดนั้นนะนะ อืม แปดถ้วย ถ้าเกิดคุณกับเขามีปัญหากันนะคะ ในช่วงเนี้ย เขาก็คิดว่าคุณอาจจะเดินออกจากความสัมพันธ์ไปเลย ตัดเขาไปเลยนะคะ เนี่ย เขายังไม่พร้อมที่จะชัดเจนนะคะ ถ้าไม่มีการหันหลังให้กัน เขาก็ยังรู้สึกว่าเรายังไม่ใช่ที่สุดสำหรับเขา เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับเราขนาดนั้นนะคะ เออ นกมองว่าความสัมพันธ์นี้มันมีการแอบนะคะ มันมีการ การซ่อนอะไรบางอย่างนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ได้เปิดเผยหรือว่า อีกฝ่ายนึงต้องแอบอีก อีกคนนึงมาหาอีกคนนึงอย่างเงี้ยเออ นะ เป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้ มีความลับนะคะ มีการทำตัวลับๆล่อๆนะคะ เอ่อ นกมองว่าตัวเขาเองอ่ะมีความลับกับคุณแน่นอนนะ เขามีอะไรปิดบังคุณ นะ ซึ่ง เขาต้องปิดบังแหละ เพราะอะไร ถ้าเกิดคุณรู้นะ นกมองว่าถ้าคุณรู้คุณอาจจะต้องออกจากความสัมพันธ์นี้ ซึ่ง เขาอาจจะกำลังแก้ไขปัญหาสถานการณ์อยู่ก็ได้ เพื่อที่จะให้คุณอยู่ต่อนะ ในความสัมพันธ์นี้ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม แล้วก็ชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีนนะ ทีนี้ขอดูว่าชาวราศีมังกรคุณรู้สึกอย่างไรกับเขา คุณยังรักเขาอยู่นะ แต่แบบ คุณคิดมาก คุณไม่อยากทำอะไรแล้วนะคะ คุณก็รู้สึกผูกพันกับเขา คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย คุณพยายามมากแล้วอะ เออ เขาอาจจะดื้อหรือ control ยากนะคะ แล้วก็ มีความแตกต่างกันก็ได้นะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ จริงๆคุณก็ ใจหนึ่งผูกพันกับเขานะคะ ยังอยากจะ กลับไปคืนดีในความสัมพันธ์นะคะ ในบางครั้งคุณอยากถอยออกจากความสัมพันธ์นี้ แต่มันเหมือนกับเป็นการ move on แบบเป็นวงกลมอะนะ ความสัมพันธ์นี้คุณน่าจะพยายามที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้หลายครั้งแล้วนะคะ แต่มันก็ยังมีการกลับมาในความสัมพันธ์นี้อยู่นะ อืม มีการไปไปกลับๆอยู่นะคะ ขอดูว่าเขาอยากจะบอกอะไรชาวราศีมังกรคะ อืม เขาไม่อยากให้คุณทิ้งเขาไปนะคะ เนี่ย สิบเหรียญนะ คุณคือความสุขของเขานะคะ เขายังอยากจะให้คุณอยู่ในชีวิตของเขา เขายังอยากจะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ ยังอยากที่จะสร้าง balance ต่อให้ว่าเขานะคะ เขาอาจจะโสดก็ได้ แต่มีตัวเลือก มีคนคุยนะคะ ก็คือมี มีอีกคนหนึ่ง ไม่ใช่มีคุณแค่คนเดียว เขาก็ยังอยากให้คุณอยู่ในชีวิตเขานะคะ อยู่ตรงเนี้ยไม่ต้องทิ้งเขาไป นะ เออ เป็นช้อยเป็นตัวเลือก หรือว่าเขาจะยังแบบยังไม่เลือก แต่ก็อยากให้คุณอยู่ในชีวิตเขานะคะ แล้วในกรณีที่เขามีครอบครัว เขาก็ยังอยากให้คุณอยู่ในนี้แหละ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เออ มันเขารู้สึกว่ามันยากที่จะเสียคุณไปนะคะ ถ้าเขาไม่มีคุณเขารู้สึกถึงความยากลำบากนะคะ อืม อืม ขอดูค่ะ ขอดูแนวโน้ม แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยนะ The Sun นะ คุณอาจจะคุยกับคนเด่นคนดัง คนมีชื่อเสียง หรือว่าคนที่ใบหน้าเด็กกว่าวัยนะคะ ผู้ใหญ่นิสัยเด็กก็ได้นะเนี่ยนะ แนวโน้มเป็นยังไงคะเออแปดถ้วย ในช่วงนี้ค่ะ ความสัมพันธ์มันก็จะยังเป็นอะไรที่มีการเริ่มต้นใหม่นะ อาจจะมีการกลับมาเริ่มต้นใหม่กันในความสัมพันธ์ แต่มันก็ดีไม่สุดอะนะ เป็นแปดถ้วย สุดท้ายก็เหมือนกับว่า ยังรู้สึก มีความน้อยอกน้อยใจ รู้สึกไม่เติมเต็ม รู้สึกอยากจะออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ เออ ใน ในอารมณ์นะคะ ความรู้สึกนะ ความสัมพันธ์อะมันไม่ไปถึงไหนอะนะคะ มันมีความสุขแหละ ความสัมพันธ์นี้ แต่มันเหมือนมันนิ่งๆนะคะ ไม่ถูกเติมเต็ม ไม่ถูกพัฒนานะคะ ไม่มีสถานะอยู่ด้านแหละนะคะ หนึ่งดาบนะคะ ไม่ผูกมัด ไม่ชัดเจน แล้วตัวเขาเองก็ยังเหมือนกับยังเปิดใจนะคะ ให้กับใครต่อใครนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์อยู่แบบนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ เนี่ย ตัวคุณอาจจะเหนื่อยในความสัมพันธ์แล้วยังต้องแบบ สู้กับอุปสรรค นะ คุณต้องเป็นฝ่ายที่แบบ สู้ในความสัมพันธ์อยู่คนเดียวอะ่ะ อืม ค่อนข้างเหนื่อยนะ ทีนี้มาดูว่าไพ่อยากแนะนำไพ่อยากแนะนำอะไรชาวราศีมังกรคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรคุณ The Empress นะคะ คุณขอให้ชาวราศีมังกรนะคะ อืม รักตัวเองให้มากๆเป็นหลักนะคะ รักตัวเองนะ รักตัวเองให้มากๆนะคะ มีความสุขนะ ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนนะคะ อยู่กับสังคมของตัวเองนะคะ ใช้ความสุขใช้เวลาของเรานะคะ แล้วก็เด็ดขาดนะ เด็ดขาดในที่นี้หมายถึงว่าอะไรที่ไม่ ที่แบบมันไม่ใช่หรือมันทำให้เราไม่สบายใจอะ่ะ ต้องเด็ดขาดกับสิ่งสิ่งนั้นด้วยนะคะเออ จริงๆอ่ะไพ่บอกว่าให้เราอ่ะใช้เหตุใช้ผลมากกว่าความรู้สึกนะคะ แล้วเราอาจจะตัดสินใจอะไรง่ายขึ้น เราอาจจะเคลียร์หรือ ชัดเจน มากขึ้นกว่านี้นะคะว่าเราจะเอายังไงนะคะอืมก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะครึ่งเดือนหลังนี้นะ เออประมาณนี้เลยนะคะรักตัวเองให้มากๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจริงๆคุณแก้ไขปัญหาคุณตัดสินใจนะคะคุณเคลียร์ได้อยู่แล้วว่าคุณจะเอายังไงนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะโอเคนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนกต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปนะคะสวัสดีนะคะทุกคน